สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom อีกแล้วนะครับผมพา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 ม <laughs> ก็คลิปนี้นะครับผมจะมารวบรวมข้อมูลนะครับ การปรับโยกังนะครับ ให้เราสามารถเปิดได้หลายๆจอนะครับผมให้มันประหยัดทรัพยากรนะให้ CPU วิ่งน้อยๆนะครับผมโอเคนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับผมฝากกดติดตามเพจผมหน่อยนะครับเผื่อวันไหนผม stream มีของมาแจกอะไรอย่างนี้นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมในเพจใหม่นะครับผม โอเคนะครับ มาวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือตัว Windows ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็น Windows สิบ Pro นะครับอ่าเวอร์ชันสองพันสิบแปด นะครับผมนี่นะครับผม ก็อ่าทำไมผมถึงใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเก่าที่สามารถปิดแอนตี้ไวรัสปิดตัวสแกนอะไรได้แบบถาวรนะครับผมก็คือเวลาปิดเปิดเครื่องขึ้นมามันก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็คือปิดแบบถาวรไปเลยนะครับ นี่นะครับผมปึ๊บนะครับสำหรับเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับใครที่ใช้ตัวใหม่จะปิดถาวรไม่ได้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมามันก็จะรันอีกละอะอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรำคาญผมก็เลยลงเป็นเวอร์ชันตัวเก่าไปนะครับ Windows นะครับโอเค ส่วนวิธีปิด Windows Update ปิดสแกนนะครับผมให้เรามาที่อ่า Windows นะครับ ให้พิมพ์คำว่า จี พี Edit นะครับ มันจะขึ้น Edit Group นะครับผมให้เราก็กดเข้ามานะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกมาตรงนี้นะครับ อันที่สามนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Windows นะครับ อันสุดท้ายนะครับ พอเราเลือกเสร็จนะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับให้หาคำว่า Windows Defender Antivirus นะครับผมตัวนี้นะครับ กดเข้ามา หลังจากนั้นก็ขยายเลยดีกว่ามาหลังจากนั้นให้เรามาที่คำนี้นะครับ turn off Windows Defender Antivirus นะครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น enable นะครับผม แล้วก็กด apply โอเคเข้าไปนะครับ พอตัวนี้เสร็จตัวที่หนึ่งนะครับ ให้เข้ามาที่ real time นะครับผม กด double click เข้ามานะครับ หลังจากนั้นให้กดไปที่ turn off real time นะครับ กดเข้าไปปรับเหมือนกันนะครับ enable นะครับ กดโอเคนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ให้เข้ามาที่ Windows Update นะครับ ตัวนี้นะครับผม กดเข้ามาปุ๊บ ให้เรามาที่ Automatic Update นะครับ ให้เรากดเป็น ให้เรามาเปลี่ยนเป็นอันสุดท้ายนะครับ อันที่สามนะครับผม แล้วก็กด Apply แล้วก็โอเคนะครับผม แค่นี้นะครับ ปิดอัปเดต ปิดสแกน ตัวสแกนไวรัสนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็กดเข้ามาที่ นี่นะครับ ให้หาคำนี้นะครับ Service นะครับผม กดเข้ามานะครับ ปุ๊บ ให้เราเลื่อนมาหา นี่นะครับให้เราหาตัวนี้นะครับผม อ่าคอมบางเครื่องจะขึ้นโชว์คำนี้ บางเครื่องจะขึ้นโชว์คำนี้นะครับ ถ้ามันรันอยู่ให้กด stop นะครับ แล้วก็เลือกเป็นอันสุดท้าย แล้วก็กด apply แล้วก็กดโอเคนะครับผม จากนั้นก็เลื่อนมาปิดอ่า Windows Update นะครับ ตัวนี้เราคลิกเข้าไปนะครับผม อ่าถ้ามันรันอยู่ให้กด stop นะครับ แล้วก็กดเลือกอันสุดท้าย กด apply แล้วก็โอเคนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่สามนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลือกสุดท้ายกด apply แล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นี้ครับ ก็สามารถปิด antivirus ได้แบบ นี่ปิดอัปเดต ปิด antivirus ได้แบบถาวรเลยนะครับ ปิดเปิดเครื่องใหม่มันก็จะไม่รันแล้วนะครับผม โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ <laughs> ก็สำหรับใครที่ใช้ตัวเก่าจะสามารถปิดได้ตามที่ผมนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนใครที่ใช้เวอร์ชั่นใหม่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ว่ามันปิดถาวรยังไงนะครับผม ก็ <laughs> ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ก็คือผมไม่รู้จริงๆนะครับ โอเค เรื่อง Windows เรื่อง Antivirus เรื่องสแกนจบไปนะครับ <coughs> วิธีต่อไปนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมไม่ได้มาสอนนะครับ คือมันมีคนสอนไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือพี่คนนี้นะครับ เขาโพสต์ไว้ในกลุ่มโยกังนะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตเขานะ เพราะว่าผมก็ทำตามเขานะครับผม อันนี้ผมก็ทำตามเขามานะครับผม อ่า ขั้นตอนแรกก่อนเราจะมาทำอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ให้เรามาโหลดอ่า driver การ์ดจอของเราก่อนให้เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ให้เข้ามาที่ Google นะครับผม แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ NVIDIA นะครับ ของผมใช้ NVIDIA นะ ค่ายเขียวนะครับผม ปุ๊บ นี่นะครับ ก็ทำการโหลด driver นะครับ เพื่อนๆใช้ตัวไหนก็เลือกตามที่ตัวเองใช้เลยนะครับ อย่างผมใช้ GeForce อ่า ซีรีส์ หนึ่งศูนย์ เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็กดค้นหา แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ก็พอติดตั้ง driver การ์ดจอเสร็จนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ล็อกแล้วเปอร์เพิ่มนะครับ คือเราจะมาทำก่อนเพื่อตอนที่เราไปล็อกเปอร์มันจะได้ไม่เพิ่มนะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ก็คือเรามาทำขั้นตอนนี้ขั้นตอนแรกก่อนนะครับผม ปึ๊บนะครับ เขาบอกว่าโหลดเวอร์ชันการ์ดจอนะครับ ล่าสุดมาลงให้เรียบร้อย นี่เห็นไหมครับ ให้มาที่ไดรฟ์ C ของเรา ค้นหาว่า ดี อาร์ เอส นะครับผม นี่ หลังจากนั้นเลือกนะครับ แล้วก็คลิกขวา New Window นะครับ ก็ทำการลบไฟล์ที่มีอยู่ลบทิ้งเลยนะครับผม นี่ อย่างผมผมทำไปแล้วนะ ผมเลยไม่ลบนะครับผม ลบทั้งหมด สาม โฟลเดอร์นะครับผม โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปิดไปนะครับผม พอเราทำเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อมาผมก็มาทำการปรับ Low นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับ ลิงก์สำหรับปรับ Low นะครับผม ปุ๊บ นี่นะครับ ให้เราก๊อปตรงนี้นะครับผม ไปวางใน Notepad นะครับ แล้วก็กดที่หน้าจอสร้างอ่า Notepad ขึ้นมานะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ พอเราได้เราก็วางโค้ดลงไป หลังจากนั้นก็ทำการ save as นะครับ นี่นะครับ ให้เซฟเป็นโค้ดจุด reg นะครับผม coed นะครับ จุด reg นะครับผม แล้วก็กดเซฟไว้เดสก์ท็อปเลยนะครับปึ๊บ แค่นี้ก็ปิดไปนะครับ พอเราเซฟเสร็จเราจะได้ตัวนี้มานะครับ เห็นเห็นไหม ก็จะได้ตัวนี้มาแล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับเซฟไว้ตรงไหนดับเบิลคลิกเข้าไปก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคขั้นตอนนี้ก็จบไปนะครับ หลังจากที่ปรับ low เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปที่ผมทำนะครับก็คืออ่าการล็อก frame rate นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับคลิปสำหรับล็อก frame rate นะครับ ก็เพื่อนคนไหนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมบอกให้ลง driver เวอร์ชันล่าสุดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็คลิกขวาที่หน้าจอนะครับ กดปุ๊บตัวนี้นะครับ นี่พอเรากดมาหน้านี้แล้วนะครับผม ให้เรามาเลือกอันที่สามนะครับ กดเลือกเป็นการ์ดจอของเรานะครับ แล้วก็กด apply อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็กดกลับมาที่อันที่สองนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ โปรแกรม setting นะครับ กด add นะครับ แล้วก็หาโยกัง นี่หาโยกังแล้วก็กด add เข้าไปนะครับผม ให้เราเลื่อนมาที่ max frame rate นะครับ อันนี้ผมปรับไว้แล้วที่ max สูงสุดที่ ยี่สิบ นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ จอมันก็จะกระตุกแบบนี้นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ จอมันก็จะไม่ smooth แบบนี้นะครับ คือเกมตัวเกมอ่ะ มันไม่ได้กระตุกนะครับ แต่ว่าจอผมมันแสดงผลไม่ smooth นะครับผม นี่นะครับ แบบนี้นะครับผม เห็นไหม แล้วก็ อ่า ส่วนใครที่เป็นสายลงวอแบบผมใช่ไหมสำหรับเราเปิดมาแล้วใช่ไหม เปิดเราล็อกเสร็จแล้วให้เราเราก็เปิดอ่าจอฟาร์มของเราอะไรครบถ้วนหมดแล้วนะครับนี่นะครับ พอจอต่อไปเราจะลงวอนะครับผมให้เพื่อนเข้ามากดตรงนี้ แล้วก็ปรับเป็น off นะครับผม แล้วก็กดโอเค แล้วก็กด apply นะครับผม แล้วก็ให้เข้าเกมปกติเลยครับปุ๊บเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับผมโอเคนะครับผมพอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจอที่ไม่ได้ล็อกนะครับ เข้าที่หลัง ส่วนจอเนี้ยล็อกไปแล้วนะครับ พอเราล็อกไปแล้วเรามาปรับตรงนี้มันก็ยังล็อกอยู่นะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหมโอเคนะครับ นี่นะครับความต่างนะครับ smooth เห็นไหมโหแบบโคตรจอแบบ <laughs> จอแบบโคตร lag นะครับ แต่จริงตัวเกมไม่ได้ lag นะครับ ขอย้ำอีกทีว่าตัวเกมไม่ได้ lag นะครับ นี่นะครับ กับจอนี้นะครับ ผมเห็นความต่างไหมครับ นี่นะครับ ลื่นๆนะครับ ผมเห็นจอนี้ไหมนี่นะครับ กระตุกจัดๆนี่นะครับ อันนี้ไอตัวไอตัวบนสุดนี่ก็จะเป็นอ่า จอที่เปิดขึ้นมาแบบไม่ได้ล็อกนะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่งดูนะครับนี่เวลาลงวอนะครับ วิ่งในเมืองก็จะขึ้นไปสิบกว่าเปอร์เลยนะครับผมส่วนไอ้นี้ ผมก็จะหันมาอ่ะเห็นความดีเยอะๆเลย ปึ๊บปึ๊บเห็นคนตีนู้นด้วยอ่ะ นี่นะครับ สังเกตผมจำไม่ได้ว่ามันจอไหนนะสังเกตไหมมันไม่มีจอไหนเกินห้าเลยนะครับ ก็คือมันช่วยได้เยอะมากนะครับสำหรับ การล็อก frame rate นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะครับ จอนี้น่าจะเป็นจอล่างสุด เห็นไหมจอนี้มี สองเปอร์เซ็นต์ ดูนะ ผมกดหัวลง ผมซูมไม่เห็นแค่ตัวเองดูนะ มันจะลดเหลือเท่าไหร่ นี่นะครับลดไปแล้วลดไปแล้วนะครับเหลือหนึ่งเหลือประมาณ หนึ่งจุดหกจุดเจ็ดจุดแปด อ่ะ เห็นไหมกดหัวดีๆอ่ะ นี่นะมันก็จะลดช่วยได้อีกหน่อยหนึ่งกระจึงหนึ่งนะครับผม นี่นะครับความต่างระหว่างจอที่ไม่ได้ล็อกนะครับเห็นไหมลื่นไหม เวลาเจอคนนะครับมันจะวิ่งแบบวิ่งดีดจัดๆเลยนะครับก็คือเราไม่ได้ล็อกนะครับผมนี่ ส่วนไอ้ที่ล็อกไว้แล้วมันจะวิ่งของผมมัน มีความดีด้วยไงมันก็เลยวิ่งแบบ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะบางจอก็วิ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้นะครับ เห็นไหมเห็นความต่างไหมครับระหว่างจอที่ล็อกกับไม่ได้ล็อกนะครับ ก็วิธีที่ผมทำก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับหนึ่งทวนอีกรอบนะครับหนึ่งผมลงเป็น Windows สิบ Pro ตัวเก่านะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็วิธีต่อมาลง driver การ์ดจอตัวล่าสุดนะครับวิธีที่สองนะส่วนวิธีต่อมานะวิธีที่สามนะครับให้มาเลือกอันสุดท้ายนะครับโพสต์นี้นะให้มาเลือกอันสุดท้ายนะครับนี่ สำหรับคนที่ล็อกและเปิดเพิ่มหรือเท่าเดิมนะครับคือเรามาทำนี่ก่อนเพื่อเวลาเราไปล็อกมันจะได้ไม่เพิ่มนะครับเข้าใจตรงกันใช่ไหม <laughs> โอเควิธีสามทำเสร็จแล้ววิธีที่สี่นะครับให้เราทำมาทำการปรับ low ก่อนครับปรับ low วิธีเช็คนะว่าโยกังเรา low หรือเปล่าทำให้คลิก ขวาที่แท็บบาร์นะครับกด Tag Manager นะครับผมให้กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกขวาที่โยกังนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับนี่เห็นไหม มันปรับ low เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ปรับมันน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้มั้ง high มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม โอเคนะครับคืออันเนี้ยคือเราปรับ low ติดแล้วนะครับต่อมาเราก็จะเป็นการล็อก frame rate นะครับที่ผมได้ทำไปนะครับก็คือล็อก ตัวนี้นะครับส่วนโพสต์ตรงนี้ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณ พี่คนที่เขามาโพสต์มากๆเลยนะครับถือว่าอันนี้ผมผมถือว่าผมให้เครดิตเขานะ <laughs> เพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคอมนะครับผมก็เลยมาทำตามเขาปรากฏว่ามันทำได้นะครับตอนแรกผมไปโพสต์ในกลุ่มว่าอ่าคอมผมมันทำไมมันเปิดแล้ว มันวิ่งเยอะจังนะครับผมผมมาเจอโพสต์นี้นะครับก็คือ ร้องอ๋อเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่ปรับได้นะครับ ฝากรบกวนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมหรือใครที่ปรับแล้วมีปัญหาอะไร ก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับส่วนอันไหนที่ผมตอบไม่ได้ก็รบกวนฝากคนที่รู้นะครับรบกวนช่วยกันตอบให้ด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน นี่ลาไปกับมังกรนี่ <laughs>